อืม มองแทบไม่เห็นทุนเลยเนาะ เอ๊ะทำไมทุ่นเจ๋งมันลอยไปวะ คิดไปเองนี่วะ ขั้วมันลอยไปด้วยนะ เหมือนโดนดึงไปอ่ะมึงสังเกตดีๆมันทำไมมันลอยไปไกลขึ้น เฮ้ยเฮ้ยไปไปจริงๆค่อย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 รอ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  วัดเลย แต้มแรกมาแล้วครับผมโอ้โหโคตรใหญ่ โคตรใหญ่โคตรใหญ่ดูครับนี่ครับโคตรปลาหมอ
พบพ่อคนแม่ว่าหมู
โอ้โห โคตรใหญ่เลยครับนี่โอ้โหปลาหมอ โคตรใหญ่เลย แล้วหัวมันเป็นอะไรวะเนี่ย
มิดมิดเลย
บอกเลยอ่ะอ่ะบิวปลดหน่อยครับบิวปลดปลาหน่อย
พอรีวิว มิดเลย
เขาเห็นไหมเนี่ยกล้อง ไหนโชว์อีกทีนึงครับโชว์ปลาหมอหน่อย นี่ครับพี่ หมอ ใสโคตรใหญ่ครับ เรียบร้อยแต้มแรกมาแล้วครับวันนี้
เอาเนี่ยเอาเนี่ย